สวัสดีครับ ผมพ่อเยี่ยมไอดอลหลังครัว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  สุดสนัยนาด
สวัสดีจ้า
สวัสดีครั บเมื่อนี้อยู่กับช่องครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝน channel
Channel สวัสดีจ้าแม่นุชจ้า
สวัสดีครับยิงกระดานหลังเมนครับ
โอ้ยหลังเมน
อุ้ยเม่นตีโอ้ย
คือบอกเป็นตะยัน
เด็กสั่งครับเด็กสั่งสวัสดีครับพ่อเยี่ยมไอดอลหลังครัวครับผมเมื่อนี้มีหยังแม่
ปิ้งกบพ่อไปไต่กบกับสิปิ้ง
นี่ตำ
แมนครับผมไอ้นี่ปลาดุกครับที่ว่าพอไต่เนาะครับเนาะถ้าอันนี้พอไปไต่เมื่อคืนนี่
กบตัว อันนี้ปลาเค็งบุญเติมอย่าบอกแห้งคือจะได้ยินบุญเติม
กับอมโอ อันนี้อันของ
บุญเติม
บุญเติมเจ้าจะปากเขานอนรับครับ เลยมาลักกิน
มาตำหมกฮุงจ้ะ
มีตำหมกฮุง ปิ้งกบนะครับเนี่ยปิ้งกบบ้านเฮาเนี่ย
จ้ะ
นี่ครับปิ้งกบแล้วก็ปิ้งปลา
ซุปหน่อไม้
แล้วก็ ไอ้มกหน่อไม้ใส่หมูสามสั้นแล้วก็ตำหมกฮุง
หมก ซุปหน่อใหม่ว่าสันว่า
มาครับมา
จัดไป
สู่ผู้สู่คนมากินน้ำกันนะครับเด้อบ่ว่าทางไกลทางไกลบ่ว่าอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ในประเทศบ่ว่าแต่ผู้สาวโรงงานหรือพ่อบ้านแม่บ้านมากินน้ำกันเด้อครับเด้อ
นี่ เพื่อนนะ
อาหารเอาจกเอา
จัดไป
กองเขา อ่อนๆครับ ข้าวเหนียวอ่อนๆ
เดี๋ยวแม่นุชจกให้
ตำบักหุ่งเผ็ดๆปิ้งกบแฮมๆโอ้ยเพิงน้อยคือหลายแท้
กินเบิดนี่กับพาน้องไปเรียนวัด
ครับ มามามา พี่น้องทางลาวเฮา
จัดไป
มากินปิ้งกบ
คำโอโอ
มาเด้อครับนี่ปิ้งกบพี่น้อง แต่ว่าทางลาวเฮาก็อาจจะหลายอยู่เด้อกบนี่
ไปไต่
ปลาหลาย ไต่เมื่อคืนนี่ครับ สุดสายหนาดเลย โอ้
ฉันจำมาหุ้งมาเหรอพ่อ
ยืนเด้อแม่
เดี๋ยวเอาอาหารสอบ กบไต่พี่น้อง
จ้ากบหลายอยู่ครับแต่ว่าเพิ่นว่านเขาก้อนนะแม่เนาะเลยบ่กล้ายำเขาเพิ่น
ใส่น้ำข้อง
ไปไต่น้ำให้ที่เพิ่นทั้งในนี่แม่
ถ้าในวาน
ให้ไปว่าน ฝนตกหนกหนักบ่เนาะทางเพิ่น
ฝนตกแห้งบ่ว่าบางสิมา ฝนตกเลยทายในบ้านนั่นมัน
บ่เยี่ยมเขาลงมาคือกันล่ะ เขาพากันเฮ็ดหมดแล้วพอเยี่ยมทั้งเฮ็ดอยู่ครับ มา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 กินน้ำกันเด้อ สู่ผู้สู่คน แซ่บบ่หลังเม่น
แซ่บครับ
แซ่บกินอะไรลูก
น้องฝนไปแข่งกีฬา
ศิษย์เอกครับศิษย์เอก น้องฝนไปแข่งกีฬาอยู่ท่าตูม
แม่น
ไปแข่งตะกร้อนะครับเนาะเป็นนักกีฬาของโรงเรียน น้องเฟิร์นจับกล้องให้ ครับปลาดุก ปลาดุกกับมันเนี่ยครับผม
แซ่บพี่น้อง
มันขึ้นมาไข่ โอ้ยหน่อยจริงๆเลยพี่น้อง
หมกหน่อไม้ก็แซ่บ
เว้ยเผิงหน่อยคืออะไรอ่ะ
ไปเลย
มันอยากเนาะ
อ๋อในบ้าน
มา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  กินข้าวเช้าน้ำกันเด้อ
กินไปแต่แซ่บในไอดอนดังเม่น เออมากเลย มันได้เลยน่ะ
ปลาเข็งมา
เออน่ะ
เออ
ทำละ
นี่
ปลาเข็งไง
ไม่ใครบ่ล่ะ
ปลาเข็งไงครับ มาหอดแล้ว เอาแม่ มีบ่
บ่ไม่มีดอกก็ มา
ก็พอบี้ให้ เอาแม่เอา มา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  แซ่บไปเลยครับปลาเข็งกับมันดีเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ปลาเข็งธรรมชาติ เอาไอ้ดอน จัดการ
หัว
อืม
ระวังกลางเด้อ
มันจะน่าแซ่บๆเนาะ
แซ่บแซ่บ ปิ้งกบกับแฮมดีครับแซ่บดีครับนี่พี่น้อง โอ้โห ทางบ้านหลายบ่อยู่บ้าน ก็หลายคือกันเนาะแม่เนาะ เอาอยู่ทุ่งกุลาเฮานี่มัน รู้สึกว่าหลายเป็นพิเศษ นี่แหละครับ มาเด้อผู้บ่าวโรงงานผู้สาวโรงงาน เฮ็ดงานก็คิดฮอดปิ้งกบบ่เนี่ยแฮมเนี่ย
แซ่บอยู่มาก <laughs> มากินข้าวน้ำกันเด้อ
ปิ้งกบก็ตำหุงนะครับเด้อ มันขา ขากับพ่อย
ดอกขามันยกขึ้น
กบครับกบกบนี่แหละกบครับผมกบ ผู้บ่าวโรงงานผู้สาวโรงงาน
แม่มันเห็นแม่แซง
กินฮอดปิ้งกบบ่เนาะเอ้ย ไปหยังเลยเนี่ย
<laughs> กินข้าวก่อน อืม
เห็นคนอยู่มาบ้านบ่ได้
เอาเลย
เฮาโลดนั่นดักๆยาลูกยา ลูกบุญเติม
กลายเป็นลูกแม่นุชเหรอ
คนใจบุญ เอามาแต่ว่าดูแลอ่ะ
อืม
<laughs> ท่านได้ตื่นอยู่พอเพิ่น ไปไต่ปลาเด้เมื่อคืนเพิ่นไปตึกแห แซ่บไปเลยพี่น้อง
จักโมโห แม่นุชนอนก่อนฝนตกอย่างแห้งลมก็แห้ง
โอ้ฝนตกอย่างแห้งเลยเมื่อคืน พ่อไปนอนมึงเฝ้าของอยู่ บ้านโอ้ย ตก
ลมเป็นตะอย่าง
เลยโทรให้ เมื่อกล่องกลับไปอมโอไปเมืองปลาดุกมันบืนขึ้นเนาะครับเนาะเพิ่นบ่ได้สร้างมันปลาดุกมันก็บืนขึ้นมาไข่แม่
จ้ะ
โอ้
แซ่บ
โอ้พี่น้องสุดสนานหนาดเลยบ่มีมึงบอกครับ อาหารอีสานบ้านเฮาเนี่ย
เกี่ยวผักนางหญิง แซ่บ ตำบักหุ่งกับปิ้งปลาปิ้งกบกับเขากันเด้อพี่น้องเอ้ย
กินอะไรมา หลังเม่มเอานี่กบกินบ่ พอดีแซ่บดี
หมกหน่อไม้ก็แซ่บพี่น้อง
แซ่บทุกอย่างเนาะแม่
หลายอย่างมึงอาหารอีสาน
ได้กบไปทาง กบได้ไป
อะไรจ้ะ อีกก็ได้ตัว <laughs> จับวีก่อน
ครับ เสียไปเลยพี่น้อง มันแห้งจนเหนียวเนาะแม่เนาะกบ ลงมาเห็นหน้าบ้านเฮาเด้อพี่น้อง
สายแปมมากินข้าว
โอ้ย2 โลครับผม ปลาที่หาโล ปลาเค็งกับมัน นะครับปลาเค็ง
อุ้ยฮอนฮอน
เนื้ออุยๆเลย กินกิน แค่น
แซ่บเนาะ
เอาแม่ เอาเนื้อมัน กิน ว่าแสบไปดีพี่น้อง แสบว่าหลังเม่นเดี๋ยวนี้
แซ่บครับ
แสบก็เว้าแน่บอกเพิ่นแน่
อ่ะแซ่บหลาย
แสบหลาย
แม่น
สุดสนหนาดบ่
คือใส่ในหนาดอยู่
มันไม่มึงบอกพี่น้อง หมกหน่อไม้ตำบักหุ่งปิ้งกบปิ้งปลาว้า
อาหารอีสานนะคะพี่น้อง
อีสานบ้านเฮาแท้ๆเลยครับเนี่ย
อืม
โอ้แซ่บพี่น้องทางลาวเฮาแซ่บอีหลีครับ พี่น้องทาง โรงงานเฮา ถ้ามาบ่ได้ก็โทรมาหา พี่หาหน่อยเพิ่นฝากไปให้กินนะครับกบหน้าบ้านเฮา มันหอมเอาไปออมใส่ผักใส่เนี่ยวะ ย่างกรอบๆเนี่ยแบบพอเยี่ยมกินกับตำบักหุ่ง
อิ่มแล้วเด้อหญิง
เนาะพอไปกล้องเขา อะไรนะ หญิง
แซ่บแซ่บ
เบื่อ เบื่อแมง
แมงวันเนาะแม่เนาะ
วัน
โอ้หน่อไม้
เพิ่งหน่อย
หน่อไม้ก็แซ่บนี่ครับพี่น้อง
ผักแก้ม ผัก
อ่ะ
เนาะแม่ ข้าวเดียว คือสักครู่ แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ
เผ็ด
กบจากที่เฮากินบ่หมดนี่ ยามแลงเฮาป่นแห้งได้ต่อนี่เนาะแม่เนาะ
ได้
เออ อิ่มแล้วบัน ครับผม ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อเยี่ยมนะครับเนาะว่าจาใดครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝน Channel ที่บ่ดีก็ขอโทษขออภัยเนาะครับ เป็นอย่างสูง
จ้ะ
ครับผมขอให้พี่น้อง ติดตาม ไอ้เพจอันครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝนหลายๆเนี่ยนะครับเด้อพ่อเยี่ยม
หยิบสบู่ให้แม่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ซอยสนับสนุน ลูกหลานเนี่ยนะครับเด้อน้องฝนกับน้องเฟิร์น เพิ่นก็ลองเฮ็ดครั้งแรกขายสบู่นะครับผม เพิ่น ว่ามันอัน เฮ็ดให้มันหน้าใสดีเนาะแม่เนาะ เลยเพิ่น อยากเอามาขาย
แก้ฝ้า
แก้ฝ้าแก้สิวนะครับลองเมืองครับ
สบู่ม้าขมิ้นเย็นจ้ะใส่ดีค่ะพี่น้องแก้สิวแก้ฝ้าลดฝ้าลดสิว
สามคนนี่ใส่หมดครับพอเยี่ยมก็ใส่ครับผม
ไอดอดลัง ไอดอดลังเมนก็ใส่หน้าใสปิ้ง
สังเกตมั้งพอเยี่ยมหรอครับ
สั่งมาได้ค่ะก้อนละ89 บาท
แมน
ซื้อ3ส่งฟรีค่ะ
พอเยี่ยมจะบอกเวลาเขาล้างนะแม่ ไอ้ความสกปรกในหน้าเฮานี่ หูสึกว่ามัน
ความมันก็ลดได้พอ
หูสึกว่ามันลื่นดีนะครับผมเพราะว่าพอเยี่ยมไปว่านเขา
แม่นจ้ะ
ไปนี่เนาะครับเนาะน้ำขี้ตมบ้านนี้นี่พอเยี่ยมมาอาบน้ำยามใด ใส่สบู่ของไอ้นางเฟิร์นนะครับผม
แม่น
หูสึกว่าหนาว
มาโคนิ่งโซป
มันสบายหนาดีนะครับผมถ้าเป็นผู้เฒ่าบ้านเฮาก็มีแห้งหนาดีครับผม
หน้าใส
ครับ เอาสำหรับมื้อนี้ครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝน Channel กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายไอ้ยะ
ไอ้ยาแม่
ไอ้ยะ
โอ้ยจังสีนะแม่